อันนี้ พี่เอื้อมจะให้ดูว่า พี่เอื้อมจะดูออกว่าตรงไหนคัน ตรงนี้คัน อันนี้ที่คันก็คือ จากการที่เราตัดข้างเล็บ ตัดแล้วฉีกดึงขึ้นไปไหม นั่นแหละ พอเราตัดแล้วเราฉีกดึงขึ้นไปหนังอ่ะ มันติดขึ้นไปด้วย พอหนังมันติดขึ้นไปด้วย พอเราเอาเล็บออกแล้วทีนี้หนังมันก็เลยขึ้นมาแทน มันก็เลยทำให้แข็ง พอกดไปแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกแข็ง เรารู้สึกคัน แต่ข้างนี้เราไม่เป็น เพราะเราไม่ได้ตัดข้างเล็บ เราจะไม่เป็นอันนี้ไม่เป็น แต่อันเนี้ย
ใช่ ข้างนี้คัน
อันนี้คือพี่ พี่เอื้อมก็ต้องตัดเล็บออกนิดนึงนะ เพื่อที่จะเอาหนัง หนังคันออก บางคนบอกว่าอยากเป็นหนังคัน อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อย่าเป็นเลยค่ะหนังคันเนี่ย เพราะว่ามันเจ็บหนูก็ดูไว้นะลูก หนูอย่าไปตัดข้างเล็บนะ ถ้าหนูตัดแล้วฉีกดึงอะ หนูจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบของคุณแม่นะ โล่งไหม
อือฮึ
มาสกรรมต่อ ดู <laughs> ฮะ หัวเราะเข้าไว้ค่ะ เจ็บอ่ะ <laughs> ถ้าเล็บ ถ้า ถ้าเล็บของ ของ ของเราเป็นทรง เอ อย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ย เป็นก้อนหนังคันหมด
อ๋อ
พอเล็บมันออกมาไม่ได้ เราตัดแต่เล็บออก เนื้อมันเยอะ พอเนื้อมันเยอะ เล็บมันก็เลยจม แต่เราก็ต้องเอาเล็บออก แล้วเราก็ต้องเอาหนังออกด้วย ถ้าไม่เอาออกเราไม่หาย นี่ อันนี้คือรู้สึกมากใช่ไหม
ใช่
เอาข้างนี้ก่อนดีกว่าเนาะ บางคนบอก มีตัวเลือกด้วยเหรอ ยังไงมันก็ต้องเจ็บ มาต่อ เจ็บนิดนึงนะคะ ข้างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สงสัยต้องนับหนึ่งถึงสิบ ห้า ได้นะ หก โห มันแข็งมาก โทษนะคะ อึ๊บ ช่วยอึ๊บกับแม่หน่อย อึ๊บนี่ไม่ใช่แบบ โห นิดนึงนะคะ โอ้ย โล่งแล้วค่ะ อือหือ
นิ่งเลย
โล่งใช่ไหมดูหนัง
ทำไมทำไมเป็นเยอะอย่างนี้
เยอะไหม ฮะ
ทำไมเยอะอย่างนี้
เราเป็นมากี่ปีแล้ว
นานแล้วนะแต่ก็ตัดตัดเองอะไรเองอะไรเงี้ยพอเจ็บเลิกดีกว่าไม่ตัด
ก็เรา เราเอาแต่เล็บออกไง
เออตัดแต่เล็บเลย
บางคนจะชาเลยนะ ชาแบบชาไปข้างอะ ชาแบบไม่รู้สึกอะ
หรอ
ใช่ เพราะหนังมันหนามาก มาต่อ ข้างนี้ ข้างนี้นะ หนังอะ หนามาถึงนี่เลย เนี่ย อย่างนี้เลย ไม่มีเล็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับไม่ไหว อืม เห็นเงียบนึกว่าสลบ ผู้หญิงอะงัดหนังเนี่ยอึดมาก แต่ถ้าผู้ชายอะงัดหนังอะบางคนเป็นลมเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เขากลัวไง เพราะเลือดมันต้องออก บางคนกลัวเลือด หนังหนาไหม
อ๋อ
อืม โล่งไหม
ไม่เหลือ
หมดไหม
น่าจะหมดนะ
อ่ะ ไปกดดูก่อน เดี๋ยวให้ดูหนัง โห
ไม่มีแล้ว
หืม ไม่มีหลง
ค่ะ
ไม่
นิ่มเลย
ไม่ผ่านสายตาหรอก ถ้ามี
ใหญ่จริง
ฮะ
นิ่มเลยอ่ะ
นิ่มหมดละ ทีนี้เราก็จะหาย นี่คือหนัง
ยังไม่พ้น
สอง
ก็เยอะนี้
สาม โห สี่ แล้วพอแห้งนะ มันแข็งมาก ดู
สี่สองด้าน
ถ้าถามเอื้อมนะ
ค่ะ
ความรู้สึกฝั่งโน้นจะมีมากกว่าเนี่ย
นี่เหรอคะ
ฝั่งโน้นอะข้างโน้นอะข้างแรกของเราอะ อืม ดูดิ ดูดิ เอามารวมตัวกันดูดิ โล่งหมดแล้วใช่ไหมคะ?
ค่ะใช่